ก้องปัฐพี นะครับก้องป้านะครับ เกิดเมื่อปี สองพันห้าร้อยเก้าสิบสาม นะครับตอนนี้อายุ เก้าสิบห้า ปีเต็ม นะครับ
บอกผมก็ได้ให้ผมเชิญก็ได้เชิญ พ่อยุ่นนะครับปลัด เทศบาลตำบลกุดใสของเรานะครับตอนนี้เป็นนายก
เชิดอยู่ เออเชิดชัยครับเชิดชัย พ่อยุทธด้วยมีพ่อยุทธด้วยนะครับนายกบ้านนอกบ้านกอกสีฐาน อ่าอย่าอย่าย้ำบ่อยอย่าย้ำบ่อย
ทำให้นะแม่ทำให้
อ่า
บ้านนอกบ้านกอกสีฐานคำให้
ทำไมหัวทุ่งด้วยต้องเติมหัวทุ่งด้วยถ้ามีคำให้
ยกที่หนึ่งของมวยคู่ที่สิบหก ต่อเลยนะครับฝ่ายแดงก้องปัฐพี ฝ่ายน้ำเงิน ยอดอัศวิน เดินเข้าหานะครับ ก้องปัฐพีนะครับฝ่ายแดง เอายกต้นๆนี้ก็ทักทายกันด้วยอาวุธยาวๆก่อน นะครับดูว่า ถีบซ้ายถีบซ้ายได้ทีหนึ่ง โอ้ ก้องปัฐพีนะครับน่าจะเสียหลักไปนิดนึง เดินเข้าหาใกล้ๆเลยนะครับก้องปัฐพีถีบยอดลงได้ทีหนึ่ง พับนอกเตะโอ้โหแทงขวาวืดเลยนะครับเกียร์มันจืดบ่อยว่างั้น ออกนอกจากเสียกมันจืดบ่อยพับนอกได้ทีหนึ่ง นะครับยอดอัศวิน พับในได้ทีหนึ่ง ก้องปัฐพี ถีบลำตัวได้ทีหนึ่งเลยนะครับ ก้องปัฐพีแทงซ้ายแล้วก็ถีบขวา แทงขวาเลยนะครับยอดอัศวิน แทงขวาบนโต้ด้วยแทงขวาก็ถีบขวาอีกทีหนึ่ง ก้องปัฐพี เดินเข้าหาเลยล็อกแล้วตอนนี้ล็อกแล้วดูตี มาแล้วตีตี ตีศอกเอาว่ามีศอกนะครับเล่นของผม ตีเข่าซ้ายได้ทีหนึ่งตีเข่าซ้าย ก็คอยบังนะครับโอ้ วงในทดสอบมาแล้วครับเดินเข้าหาเลยครับ โอ้เกี่ยวแล้วปาดล่างไม่ลงนะครับ เดินเข้าหาไม่เดิมยอดก้องปัตภี เดินเข้าหาปัดล่างปับเข้าในยังไม่ลงยัง ล็อกล็อกแกก็ยังตียังไม่ ตีโอ้โหตีเข่าขวา เอาซ้ายบังนะครับ ตีเข่า ยอดปัตภี เดินไม่อยู่นะครับ แข้งขวามืดยอด อัศวิน เดินเข้าหา พับนอกไปทีหนึ่งก้องปัฐพี หมดยกที่หนึ่ง
หมดยกแรกไปแล้วนะครับสำหรับมวย ผู้มีโชคขึ้นเวทีเลยนะครับถ้ามีทุนกัน อ๋อเรียบร้อยแล้วเนาะ โอเค ครับ คู่สุดท้ายก็เพชรอุบลกับยอดไอคิวกับยอดไอคิวส่งได้เลยนะครับถ้ามีทุนการศึกษามานะครับส่วนมาเฮงกับวันมีโชคเรียบร้อยแล้วครับ
ทั้งยกที่สอง ของมวยคู่ที่สิบหก ฝ่ายแดงก้องปัฐพี น้ำเงินยอดอัศวิน ยอดอัศวินถีบซ้าย แข้งขวาวืดไปยอดอัศวิน ถีบซ้ายปันล่างยังไม่ลงนะครับ ล็อกล็อก ตีโต้นะยังตีโต้อยู่ตีเข่าซ้าย ค่อยๆขยับเข้าหาก้องปัฐพีถีบขวาได้ทีหนึ่ง ถีบขวาอีกครั้งหนึ่ง ก้องปัฐพีค่อยๆสืบค่อยๆเข้าหาใกล้ๆ แทงซ้าย ล่าง เขี่ยล่างนะครับใครจะเจาะยางแล้วถีบขวาของ อ่า ก้องปัฐพีนะครับ ถีบซ้ายนะครับก้องปัฐพียังไม่ถึงนะยังห่างอยู่ ห่างอยู่ห่างอยู่ อ่าแข้งซ้ายของ ยอดอัศวิน ถีบซ้ายนะครับมาขวาตรงมา ล็อก ตีโต้ตีโต้กันอยู่ตีเข่าขวา ตีเข่าขวาก้องปัฐพี ยอดอัศวินก็คอยโต้คอยบังอยู่ คอยโต้คอยบัง ยอดอัศวิน ถีบซ้ายของก้องปัฐพี ถีบซ้ายทีหนึ่งก้องปัฐพีโอ้ ถีบซ้าย เตะพับนอกแล้วทีหนึ่ง ยอดอัศวิน ถีบซ้าย แข้งขวาถีบซ้ายของยอด ปัตตภีก้องปัตตภีเดินเข้าหาถีบซ้ายอีกทีหนึ่ง หมัดขวาตรงมาลำตัวได้ทีหนึ่ง หมดยกที่สอง
โอ้โห หมดยกสองนะครับ ก็ดูเชิงกันอยู่ ยกสามน่าจะสนุกนะครับ เวทีอื่นไม่ไปพากยกเว้นเวทีตัวเอง <laughs> เออเวทีอื่นนี่เขาอาจจะ มามีอะไรหลายๆอย่างนะครับเออแต่เวทีนี้เป็นเวทีตัวเองพากยังไงก็ได้ตัวเองมีคนจัดเออ ตัวเองเป็นคนจัดนะครับ ส่วนท่านจะสนุกสนานหรือไม่ผมว่าถ้าไม่มีเสียงผมอาจจะไม่สนุกนะผมว่าเออ <laughs> นะครับก็เสริมกันไปครับ
มา ถึง
สำหรับมวย
ยกที่สามกันต่อ ของมวยคู่ที่สิบหก แข้งขวามืดไป ยอดอัศวิน ก้องปัฐพีก็ค่อยๆสืบค่อยๆสืบนะครับสืบเข้าหา ก้องปัฐพีถีบซ้ายได้ทีหนึ่ง ถีบขวาแล้วก็แทงซ้าย มีศอกสวนเข้าไปครั้งหนึ่ง โอ้โห หล่นเลยนะครับ เล่นของโอ้โหศอกจ้อๆเลยนะครับ ยอดอัศวินนะครับ โอ้โหมีศอกมีศอก
โอ้โหจังหวะหนึ่งนะครับ นี่แหละครับมวยไทย มวยไทยไก่เดือนโอ้ครับอ่า